วันนี้บชนนะคะ กองร้อยน้ำหวานก็ได้สอบพละแล้วนะคะ สอบวิ่งแล้ว พี่ปูมีเทคนิคในการสอบวิ่งมาเล่าให้ฟังแล้วกันจากที่พี่สอบพนักงานสอบสวนล่าสุดมานะคะ ในวันที่เราจะต้องสอบวิ่งอะค่ะ ก่อนสอบวิ่งวันสองวันเนี่ยจะไม่ซ้อมวิ่งแล้วนะคะ เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บหรืออะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวขาพลิกขาแพลงขึ้นมาเนี่ย วันสอบจริงจะแย่เอานะคะ ก็จะไม่ซ้อมแล้วนะ ก่อนวันสอบจริง แล้วก็ใครที่น้ำหนักตัวมากๆนะคะ ฝึกหายใจเยอะๆ เวลาวิ่งจริงๆ ให้เอนตัวไปด้านหน้านิดนึง ให้จากตรงๆอย่างนี้ให้เอนไปนิดนึงนะคะ แล้วมันจะช่วยผ่อนแรงเรา หายใจ ฝึกหายใจดีๆ เพราะว่าถ้าเราไม่ฝึกหายใจเนี่ยมันจะเหนื่อยนะคะ ส่วนใครที่ไม่เคยวิ่งหรือว่าไม่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำ อย่าไปวิ่งตามคนด้านหน้า คนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพวกนักกีฬาหรือพวกที่เขาออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว เหมือนพี่ปูเนี่ยถ้าไปวิ่งตามเขาเนาะ ตอนที่สอบพี่ก็จะสอบพร้อมกับคนที่เป็นกองร้อยน้ำหวานเป็นพลร่มเนี่ยเขาแข็งแรงอยู่แล้ว ถ้าพี่ไปตามเขาเนี่ยพี่แย่แน่นอนอาจจะไม่เข้าถึงเส้นชัยก็ได้ พี่ก็วิ่งตามที่พี่ซ้อมไปค่ะ เราดูเวลาแล้วมันทัน ไม่ต้องไปรีบ ไปแข่งกับใครไม่เอาที่หนึ่ง เราเอาแค่ผ่านนะคะ การวิ่งเอาแค่ผ่าน เราวิ่งตามที่เราซ้อม หายใจดีๆ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบ ถ้าตามที่เราซ้อมไปได้ ยังไงก็ผ่านนะคะ ใจด้วย ใจมันต้องอีกนิดนึง อีกนิดนึง แล้วก็ตอนเช้าให้ตื่นก่อนเวลาที่จะวิ่งจริงประมาณ 2 ชั่วโมง จัดการตัวเองให้เรียบร้อย อย่าทานของหนัก แนะนำให้ทานเป็นกล้วย หรือเจลพลังงานนะคะ นิดหน่อยพอ น้ำไม่ต้องดื่มเยอะ มันหนักนะคะ ให้ตัวเบาๆไว้ แล้วถ้าใครกลัวว่าตัวเองเป็นตะคริวก็อาจจะทาเป็นน้ำมันมวยหรือพวกเคาน์เตอร์เพนอะไรอย่างนี้นะคะ ทาที่น่องไว้ได้นะคะ ก็จะช่วยได้ จะไม่เป็นตะคริวเนาะ แล้วก็ที่สำคัญบอกแล้วอย่าวิ่งตามคนข้างหน้า โดยเฉพาะใครที่น้ำหนักตัวน้อยและไม่ได้ออกกำลังกาย ให้วิ่งตามที่เราซ้อม ถ้าเร่งรีบเกินไปมันจะเหนื่อย หายใจไม่ทัน ร่างกายเราปรับตัวไม่ได้ เหมือนพี่ปูเนี่ย วันนั้นเข้าเส้นชัยหลังสุดเลย แต่ก็ทันยังเหลือเวลาอีกเยอะด้วย ไม่ต้องตามใครนะคะ ตามตัวเองร่างกายเรา เราจะรู้ตัวเองดีที่สุด เมื่อกี้ก็เห็นคลิปไปแล้วนะ บางคนน่าจะฝืนเยอะนะคะ เข้าทันจริงแต่มันหอบ มันจะแย่เอานะคะ สู้ๆแล้วกันสำหรับสายสอบอื่นนะคะ ที่กำลังจะสอบวิ่งต่อไปค่ะ